ย้อนกลับไปสมัยดึกดำบรรพ์นะ เขาบอกว่ามนุษย์เราเนี่ยจริงๆแล้ว เราไม่ใช่โมโนกามีนะครับ ในโลกนี้มีสัตว์ประมาณ 2-3 สายพันธุ์เองมั้งถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกจะเป็นนกหรืออะไรเงี้ย นกเงือกหรืออะไรเงี้ยนะฮะที่เป็นโมโนกามีโมโนกามีแปลว่า เป็นสัตว์ที่เกิดมาแล้วมีผัวเดียวเมียเดียวแบบ naturally เลยคือตามธรรมชาติเลยนะครับแต่มนุษย์เราโดยแท้จริงโดย biology แล้วเราไม่ใช่สัตว์ที่เป็นผัวเดียวเมียเดียวนะครับจริงๆแล้วในอดีตเนี่ยนะมันมีเรื่องของการเมืองกับการปกครองด้วยนะครับ หลายคนก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะความรักการมีผัวเมียมันเกี่ยวอะไรกับการปกครองนะครับ การเมืองการปกครองเนี่ยสมัยก่อนในอดีตนะครับเราจะเห็นว่าคนที่ร่ำรวยคนที่มีอำนาจนะก็จะได้ครอบครองที่ดินเยอะนะบริวารเยอะรวมถึงจะมีเมียได้มากด้วยนะครับ ในยุคสมัยโรมันเนี่ยมันมีการแผ่ขยายอำนาจไปนะครับทั่วโลกเลย เวลาชาวโรมันเนี่ยรบชนะที่ไหนนะก็จะไปยึดครองดินแดนนั้นมาแล้วก็จะบังคับให้ดินแดนนั้นดินแดนนี้บอกว่าเผ่านั้นเผ่านี้ ต้องมีเมียได้แค่คนเดียว เพื่ออะไรฮะเพื่อจำกัดปริมาณลูกหลานของเผ่าพันธุ์พวกนั้น นะเผ่าพันธุ์ที่เป็นอริกับเขาอะ เพื่อไม่ให้เผ่าพันธุ์นี้เป็นไงขยายเผ่าพันธุ์แล้ววันหนึ่งก็จะมาโจมตีแล้วมาล้มล้างอาณาจักรโรมันนั่นเอง นะคือต้นกำเนิดมันเป็นอย่างนี้นะครับที่ทำให้เราเป็นโมโนกามีในเชิงของวัฒนธรรม ทีนี้ต่อมามันก็จะมีเรื่องของเรื่องศาสนาเข้ามาเกี่ยวนะครับเราเลยถูกสังคมเนี่ยหล่อหลอมให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องมีผัวเดียวเมียเดียว นะซึ่งจริงๆแล้วนะสังคมมนุษย์เราพิสูจมาแล้วว่าการมีผัวเดียวเมียเดียวเนี่ยมันดีกว่านะครับเพราะว่าปัญหาน้อยกว่านะมันทำให้สังคมยุ่งเหยิงน้อยกว่า เราก็เลยต้องมีกฎหมายมารองรับเพราะบางคนไม่เชื่อศาสนาไม่คิดว่าสิ่งนี้มันถูกศีลธรรมหรืออะไร whatever นะก็เลยรู้สึกว่าเลยต้องมี กฎหมายมาควบคุมนะครับต้องมีกฎหมายมาครั้นมีกฎหมายแล้วบางคนก็ยังฝ่าฝืนกฎหมายอย่างเช่น จดทะเบียนซ้อนบ้างอะไรบ้างนู่นนี่นั่นนะครับมันก็เลยทำให้สังคมเราวุ่นวายโดยเนื้อแท้แล้วธรรมชาติมนุษย์ไม่ได้เกิดมามีผัวเดียวเมียเดียวนะเราก็เลยมีความต้องการที่มันมากกว่าปกติเราก็เลยอาจจะมีโซเมทได้หลายคนในชีวิตนี้นะเราไปประเทศไหนเราก็ถูกใจคนได้เราก็ไปประเทศไหนไปจังหวัดไหนเราก็รู้สึกว่าถูกใจคนได้แต่ในความเป็นจริงแล้วการมีผัวเดียวเมียเดียวอ่ะ ส่วนหนึ่งอ่ะมันเป็นการฝืนธรรมชาติแต่เป็นการฝืนธรรมชาติที่ลดปัญหาสังคมได้นะครับจริงๆนะลองคิดตามโค้ดถ้าสมมติว่าเราจะไปไข่ที่ไหนก็ได้เนี่ยโอ้มันจะวุ่นวายมากเลยนะครับประชากรก็จะล้นโลกจะมีปัญหาทางเศรษฐกิจเรื่องของการบริหารทรัพยากรเยอะแยะเต็มไปหมดนี่คือภาพใหญ่ อันนี้คืออยากให้ทุกคนมองภาพใหญ่ของการนอกใจก่อนนะมันมีผลกระทบที่มันเป็นคลื่นทั่วโลก ทีนี้ในการนอกใจที่มันเป็นเรื่องที่มันเล็กลงมาในระดับครอบครัว มันก็จะมีกลุ่มที่บริหารได้ บางคนก็ยอมรับตรงนี้ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ depend on แต่ละคนนะครับ แต่ที่เป็นปัญหาก็คือความต้องการที่ไม่สอดคล้องกัน คนนี้โอเค คนนี้ไม่โอเค นี่แหละครับ มันคือเกิดปัญหา แล้วมันก็มีอารมณ์เข้ามาผสม มันพอมีอารมณ์ปุ๊บ มันก็จะเริ่มมีความรุนแรง เพราะว่าฝ่ายหนึ่งได้อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้ นะครับ มีรุนแรงตั้งแต่ทำร้ายตัวเอง สุดท้ายก็อาจจะไปทำร้ายคนอื่น ซึ่งมันลงเอยด้วยความไม่ดีทั้งนั้น คือที่พูดนี่ไม่ได้สนับสนุนให้ทุกคนมองว่าการนอกใจเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เราแค่บอกว่าการนอกใจ มันอาจจะมาจากธรรมชาติพื้นฐานของมนุษย์ แต่มนุษย์ที่พัฒนาแล้วนะครับ เราต้องฝืนอะไรบางอย่าง คลิกไปที่ลิงก์ที่ไบโอเนี่ยแตะเบาๆได้เลยนะครับ